ครับอันนี้ มาลอยอังคารกันนะครับ ครบสูตร
ขอบคุณมากนะครับ ทีมงานพรรคก้าวไกลนะครับวันนี้เรามากราบนมัสการหลวงพ่อโตนะครับแล้วก็มาทำคอนเทนต์ก็คือเที่ยวตลาดน้ำโบราณ100 ปีแล้วก็มาทำลอยอังคารด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจี๊ยบบอกว่าลอยอังคารให้ผู้วายชน
อ่ะพี่วุฒิเข้าเฟรม
นะ
พี่เข้าเฟรม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรถ่ายเลยถ่ายเลย
ได้ครับ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
หนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
เออ
โอเค
สวยสวย โชเฟอร์นี้ผู้ช่วยป่ะ ไม่ใช่ใช่ไหมผู้ช่วยผู้ใหญ่หมู่10หมู่11ไม่ใช่
พี่เกต
อบตเหรอ
พี่สุรพลพี่สุรพล
เดี๋ยวใครอะผมจำหน้าไม่ได้เดี๋ยว
<laughs>
อยู่อบตเหรอ อบตพี่ใหญ่เหรอ
อืม
ชื่ออะไรนะ
สุรพลอยู่สุข สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่แผนกอะไรบอล อ๋อ ขับรถเหรอ
เก็บขยะ
อ๋อติดท้ายแต่อ๋อเออ
คนเดินเรื่อย
อันนี้คือที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้
ๆใช่
สวัสดีครับ
นั่นไงคนเพียบเลย
คลองนี้เขาเรียกคลองสำโรงนะครับคลองสำโรง
มันโหดจังวะ
ต่อครับต่อครับ
มันจะเป็นลุกของคลองด่านใช่ไหมไปสุดที่ไปออก
ไปสุดคลองพระองค์เจ้าไปแปดริ้วเลยครับ
อ๋อ แปดริ้วครับ
ของบางปะกงอ่ะ ของบางปะกง
คลองบางปะกง
แม่น้ำบางปะกงนะ
คลองนี้เขาเรียกว่าคลองสำโรงครับสมัยก่อนคลองนี้เป็นคลองเมนหลักเลย
ได้
ที่ใช้สัญจรระหว่างสำโรงจนไปถึงบางปะกงนะครับ
สวัสดีครับ
นี่คือสะพานที่เราเดินข้ามนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือตรงนี้เลยนะครับส่งที่นี่เลยเนาะ หรือเราจะไปวนก่อนไหม
ไปวนหนึ่งรอบ
เอาไปวนกันรอบหนึ่งไปวน
วนหนึ่งรอบ ไปวนวัดกลาง
วนตรงนี้ครับวนวัดกลางครับ
วน วัดกลางเดี๋ยวเราจะผ่านสะพานเรือ
ตรงนี้เมื่อก่อนก็เป็นตลาดนะครับเป็นตลาดเหมือนเป็น
สวัสดีคร
ตลาดชุมัชนหมดเลย
บ
ก้าวไกลหัวหน้
หัวหน้ามานะครับ
หัวหน้าทีมพิธาครับ
สวัสดีครับ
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 เมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับเมื่อก่อนเป็นบ้านเรือนเหมือนแบบนี้เลยแต่เกิดไฟไหม้ครับเมื่อ5
สวัสดีครับ
ปีที่แล้ว
สวัสดีครับ
ไฟไหม้หมดเลยพอไฟไหม้ปุ๊บ พอจะสร้างใหม่สร้างไม่ได้ทางกรมชลไม่อนุญาตเพราะมันเป็นพื้นที่อยู่ในลำน้ำ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ก็เลยทางเทศบาลก็ขอทำเป็นทางเชื่อม
สวัสดีครับ มี FaceTime ด้วย
ระหว่างพื้นที่
อ๋อ
อ้าวอันนี้ตันแล้ว
เดี๋ยวเขาจะเปิดสะพานให้เราแต่ตื่นเต้นหน่อย
อ๋อเขาจะเปิดให้เรา อ๋อ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นนวัตกรรม
เมื่อเช้าอ่ะผมเล่าข้ามช็อตไปนะตรงนี้เมื่อก่อนสมัยผมตั้งเมื่อ30 ปีที่แล้วเป็นพายเรือจ้างพายไปพายมานะส่งคนละบาทเหมือนกันพอส่งเสร็จพอตอนหลังขี้เกียจพายก็ใช้ลอกครับลอกผูกใช้เรือลำเดียวนะลอก
นี่
คนนี้นั่งชักฝั่งนี้ครับ พอคนลงมาครับส่งคนขึ้นฝั่งนี้ก็ ให้คนลงแล้วก็ชักลอกแต่ชักอยู่ฝั่งเดียวนะฝั่งตลาดเนี่ย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
แล้วก็คนเดินอีก แต่ก็ต้องใช้คนเหมือนกันใช่ไหมก่อนใช้พาย
ขี้เกียจ ขี้เกียจพาย
ตอนแรกใช้คนลอก
ขี้เกียจลอก
ก็ต้องใช้คนอยู่ก็ต้องสาวอีกขี้เกียจอีกคิดใหม่เอาเรือสองลำมาต่อกันอย่างนี้เขาเรียกสะพานเรือ ก็เก็บบาทเหมือนเดิมแต่ไม่ต้องใช้คนแล้ว
story ไหมครับ story
ไม่ต้องใช้คนใช้เรือต่อกันแต่ว่าต้องเปิดเวลาเรือเนี้ยเขาจะเปิด เนี่ยครับ ลอกเนี้ยตลาดโบราณบางพลีเนี่ยเคยใช้เรือต่อกันสองลำครับ
ธนาธรเคยข้ามเรือนี้
ครับ ครับ
สวัสดีครับเราผ่านสะพานเรือแล้วสวัสดีครับ
เป็นภูมิปัญญาบ้านชาวบ้านครับเขาเรียกสะพานเรือขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับหัวหน้ามาเยี่ยมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ คุณทิมพิธานะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ
สวัสดีครับ โอ้สุดยอดนี่สะพานปิดแล้วนี่ น่
ครับสะพานเรือก็เรียกสะพานเรือเก็บบาทเหมือนเดิมครับวันหนึ่งก็เสาร์อาทิตย์มาก่อนได้ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาท คนละบาทนะครับนี่เป็นบ้านคนดั้งเดิมคนดั้งเดิมนี่สมัยก่อนก็จะมีท่าเรือจะขึ้นตรงนี้แหละครับตอนนั้นเป็นเรือนรับรองนะครับคนนี้รวยมากเจ้าของที่ดินในอำเภอบางพลีมีเป็นร้อยไร่ครับ
บ้านเล่าบ้านหน่อยครับ
ครับ
มีเขามีลูกไหมครับ
มีครับมีครับ
อ๋อจะว่าจะไปขอเป็นลูกบุญธรรม
มีครับ ครับเป็นพื้นที่ของเขาทั้งหมดเลยครับ
อ๋อเราจะไปไหนต่อด้านหลังครับเห็นเจดีย์ใหญ่ๆ
ครับอันนี้คือวัดบางพลีใหญ่กลางชาวบ้านเรียกว่าวัดกลางเป็นเจดีย์ที่ใหญ่มากครับถ้าอยู่บนทางด่วนนะครับ
วัดกลาง
อยู่แถวในกทมนะพอถึงบางนานี่ก็มองเห็นเลยครับเจดีย์นี้ครับ
ที่วุฒินันท์มาตั้งศูนย์ตอนบิ๊กซี่ป่ะ
ใช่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 
จำเจดีย์ได้
ใช่ใช่ใช่ศูนย์ถึงที่โอ้ยังจำได้นะขอบคุณมากครับ ศูนย์ประสานงานนั้นใช่ครับ
รู้จะหา อันนี้บ้านใครครับ อ๋อ
ฝั่งไหน ขยับไปหน่อยต้อง
ขอโทษครับ อ๋อผมน้ำหนักตัวเยอะไป
ช่างวัดน้ำหนัก
นี่ก็คือรุ่นโบราณเลยนะ
อ๋อขอโทษครับ
สวยมาก ซ่อมเรื่อย
นี่เป็นบ้านโบราณมากครับ สมัยก่อนจะมี ช่องเข้าไปเขาเรียกอู่เรือครับเรือจะเก็บไว้ในอู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นเทศบาลนะครับนี่เป็นศูนย์ราชการทั้งหมด
เราจะสุด
ศูนย์ราชการประกอบไปด้วยเทศบาลตำบลบางพลี
นี่มีไกด์วิเศษนะครับ
อำเภอบางพลี
นี่ไกด์ตัวจริงเลย <laughs> เราถึงเทศบาลตำบลบางพลี ไม่เคยมีใครมาขึ้นตรงนี้เลยนะ
ครับเทศบาลตำบลบางพลีแล้วก็ที่ว่าการอำเภอบางพลี
ทูจ้านะครับทู
ครับสวัสดีครับก้าวไกลครับสวัสดีครับ
ที่นั่นนะคะ
อันนี้โรงพยาบาล
โรงพยาบาลบางพลี
บางพลี สผอ.บางพลี
ครับ
ที่ว่าการอำเภอบางพลี
ครับ
ครับ
เป็นศูนย์ราชการแต่ว่าที่จอดรถไม่มีนะครับ ลำบากมากถ้าใครจะมาติดต่ออะไรโอ้ลำบากมากจริงมันแคบครับ
มีร้านก๋วยเตี๋ยว FC
อ้าว FC เรา
นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว FC ครับคุณแหม่มคุณแหม่มอยู่ไหมคุณแหม่ม
หัวหน้ามาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
FC เรา FC เรา
หัวหน้ามานี่
เนี่ยที่จอดรถมีแค่นี้แหละครับ
ทั้งอำเภอ
คุณดูหน่วยราชการ3หน่วยนะอยู่ในนี้ครับ
เฮ้ยเห็นที่เขาจะทำอะไรนะที่วัดจะทำลานจอดรถใช่ไหม
ประชากร 200,000 กว่า
ทำงานเยอะ
ประชา
น่าอยู่
ใช่ครับนั้น ใช่ครับดีกว่าน้ำปิ่มน้ำมันระบายมาน้ำ
บ้านเก่าบ้านโบราณ โบราณมาก
ใช่
เวลามีรับบัวเขาชอบใช้เส้นนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
รับบัวจะมีงานประเพณีประจำปีรับบัวคือเดือน11เดือนตุลาเนี่ยจะงานยิ่งใหญ่มากเลยเดี๋ยวผมจะเชิญมาครับจะบอกล่วงหน้า
น้ำเยอะน้ำเยอะ เราจะถึงแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ
โอ้ เนี่ยวัดกลางใหญ่มากครับ เจดีย์นี้ใช้เวลาสร้าง8ปีครับใช้เงินไปประมาณ500ล้าน เจ้าอาวาสเป็นคนที่มีฐานะมากเลยแล้วก็มีพี่น้อง4คนแต่1ใน4นั้นก็คือบวชเป็นพระแล้วก็ตอนมรดกเขาแบ่งให้พ่อแม่แบ่งที่ดินให้6ไร่แกก็ขายที่ดินทั้งหมดเลยไร่ละ8ล้าน
โอ้มาคุเทศเรา
6 8 4 8ก็เอาเงินมาสร้างเจดีย์นี้ครับเจ้าอาวาส
ข้อมูลละเอียดมาก ผมว่า สุดยอดจริง
แน่นแน่นแน่น
นี่เคยมารับจ็อบเป็นมัคคุเทศก์เนี่ย
เปล่าครับ
ข้อมูลแน่น
นี่นักประวัติศาสตร์ชาวบ้านนะครับสสวุฒินันท์นะครับ
สส
เออ
ประวัติศาสตร์บางพลีนะครับ
วัดบางพลีใหญ่กลาง คำว่าบางพลีมี2วัดนะวัดบางพลีใหญ่กลางกับวัดบางพลีใหญ่ใน
ทำไมเลย
วัดบางพลีใหญ่กลางคนก็เรียกกันว่าวัดกลางเป็นที่รู้กัน วัดบางพลีใหญ่ในก็คือวัดหลวงพ่อโตที่เราไปเมื่อกี้
อ๋อ
ทำให้สวยนะ ใช่แต่ก่อน
เมื่อก่อนมี3วัดนะครับวัดคงคารามอยู่ด้านนอกในน้ำเนี่ยอันนี้อยู่ตรงกลางก็เลยเรียกวัดบางพลีใหญ่กลาง
อืมกล่อง
เมื่อกี้อยู่ท้ายน้ำเรียกวัดบางพลีใหญ่ในต้นกลางแล้วก็ใน
ใน กลางใน
ต้นกลาง
ครับแต่วัดคงคารามตอนนี้ ล้างไปแล้วไม่มีแล้ว
กลายเป็นชุมชน
กลายเป็นชุมชนคงคาราม เมื่อก่อนฝั่งนี้จะเป็นท่าเรือเวลาตักบาตรหรือพระบิณฑบาตก็จะมีเรือมาดเล็กๆแล้วก็พายตามริมคลอง
อ๋อนี่เข้าตอกเนี่ย
นี่เราจะยูเทิร์นนะครับ
อ๋อยูเทิร์น
กลับฮะกลับฮะยูเทิร์นแต่มันไม่มีสะพานนะมันก็ต้องใช้
แล้ว เพราะว่าตรงนั้นเป็นประตูน้ำแล้ว
อ๋อ
ไม่ต่อไม่ได้แล้วเหรอ
ไปได้ครับต้อง
ไปต่อ
อ๋อแต่เป็น
ต้องเปิด
เปิดครับ
ประตูน้ำ
ประตู
ประตูน้ำปิดเปิดครับแต่ว่าตอนนี้ปิดอยู่ครับ
ให้เปิด
โอ้โหนี่สสพื้นที่จริงๆนะเนี่ย
ครับ
รู้ลึกนะ รู้ละเอียด
พี่รู้ใช่ป่ะไอ้ทีวีรัฐสภาเขามีรายการสสพาเที่ยวจริงๆนะ
เหรอ
ผมไม่ได้พูดเล่น
จริงใช่ไหม
พี่ดูวันอาทิตย์ตอนเช้าๆอ่ะก็ไปติดต่อเขาแล้วเขา
รับจ็อบไป
อ๋อวันนั้นเขามาแล้วแต่เขามาทำเรื่องขยะพอดีสมุทรปราการเขาสนใจ
ก็จะ
เฮ้ย
อ๋อ
เรื่องขยะ
เราทำเรื่องเที่ยวดิ
ไม่พาเที่ยวแบบคน
พี่บรรยายเอง
พาเที่ยวใช่ไหม
ดูเยอะ
อ๋อเหรอ
เออพี่บรรยายเองเลยได้เลยเนี่ย
พอพี่
ได้ได้
ได้คอนเทนต์
โควต้าบอกขอ
เออได้ได้เดี๋ยวผมไปคุยกับเขา
วันอาทิตย์7-8 โมงเช้า9 โมงเช้าอ่ะ
เออเออ
คนดูเยอะ
เฮ้ยเราก็ได้นะ
ได้ ได้ได้
พี่อธิบายอย่างเงี้ยคนเขาชอบนะ
ถ้าเรารู้ว่ามี
พี่วุฒิมาอยู่สมุทรปราการกี่ปีแล้วพี่
ครับ
แม่ผมเป็นคนสมุทรปราการคนบางพลีแต่ผมไปโตที่ใต้แล้วกลับมาอยู่สมุทรปราการเมื่อปี 2533
ข้อมูลแน่นมากใช่ครับ
ก็30 กว่าปี
คือเขาให้แบบให้สสเขตพาเที่ยวพาชิม
ใช่ครับ
เราไม่เอาอะไรอ่ะเราเอา production เข้ามาจะได้ไม่ต้องเสียตังค์
ใช่ ใช่
ถ่ายเสร็จแล้วเราก็ดึงมาแล้วก็เอาเข้าเฟซบุ๊กเรา
เนี่ยก็อยู่
ยาก
แต่ว่ายังไม่มีใครทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แบบว่าตัวแบบจักรวาลใช่ไหม
นี่สายพิวุฒิป่ะ
อ๋อใช่ใช่
นี่ครับสสวุฒินันท์พาเที่ยววันนี้
ยัง
เนี่ยเราจะเห็นแบบบ้านเก่าจริงๆที่แบบเขาอยู่
บ้านโบราณนะอันนี้ไม่ต่ำกว่า100 ปีเลยนะครับ
สีนี้นะสมัยร.5
สมัยร.5 นี่เป็นเจ้าของที่ดินก็รวยมากวันพ่อเขาเป็นขุนนะครับ บ้านหลังนี้ครับตระกูลไม่ใช่ฮะ
ขุนแผน อ๋อไม่ใช่ครับ
ขุนกาญจนพันธ์
อ๋อ อ๋อ
ชื่อขุนกาญจนพันธ์
โอ้
ตระกูลกาญจนพันธ์ก็คือเป็นตำรวจยศพลตำรวจเอกแต่ลูกทุกคนเป็นตระกูลดั้งเดิมมีที่ดินในนี้เป็นหลายร้อยไร่ครับเรียกว่าถ้าปิดตาแล้วเอากระป๋องขว้างไป10
ตำรวจ
ครั้งนะ1 ครั้งต้องลงในที่ดินเขา
โอ้โห สวัสดีคร
ไปก่อนนะบ๊ายับายบ๊ายบาย
บ
ไหนแปมไหนแปมมาแปมมา
ไปเรียน
อันนี้เขาสร้างอะไร
อันนี้โรงพยาบาลครับ
โรงพยาบาลครับ โรงพยาบาล
โรงพยาบาลห้างสรรพสินค้าที่ว่าการอยู่ที่เดียวกันหมดเลย
อ๋อวัดเลยถึงจะต้องสร้างลานจอดรถใช่ไหม
วัด ครับ ตรงนี้คือจุดศูนย์กลางของอำเภอบางพลี
สงบมาก
ครับ
เป็นอิฐบล็อก
เหรอ ถึงแล้วลูก
บ้านต่อต้องตามเอาบ้านผมนี่พี่
เดี๋ยว
ต้องตั้ม <laughs> บ้านต่อต้องตั้ม
แล้วตอนนี้ฝนตกใหญ่ของกรุงเทพนี่น้ำท่วมไหมครับ
ท่วม
ท่วมเหรอ
ท่วมแต่ลงเร็วครับ
เราลงเร็ว
ประมาณ2 วัน 3 วันลง
น่าจะไม่อยู่
ครับ
น่าจะไม่มีคนอยู่
ขอพาทุกท่านเที่ยวจากตรงนี้นะครับขอปิดไลน์นะครับ